นี่พวกคุณขับรถภาษาอะไรกันวะ ไม่เห็นเหรอว่าผมขนของกันอยู่
แล้วพวกแกวางของอะไรเนี่ยเกะกะขวางทางรถหมดเลย
นั่นน่ะสิ นี่มันที่จอดรถไม่ใช่ที่วางของเกะกะแบบนี้
ไอ้แบม ใจเย็นๆก่อนได้ไหมพี่เขาขนของก็ลำบากมากพอแล้วอ่ะ เห็นใจพี่เขาหน่อยเถอะอย่าไปมีเรื่องเลย
นี่พวกคุณปากเก่งกันมากเลยนะครับ
นี่มุกแกโดนหยามหน้าแบบนี้ได้ไงเนี่ยแล้วไอ้ผู้ชายคนเนี้ยแกมาเป็นแฟนได้ยังไง
นั่นน่ะสิมุกถ้าเป็นแฟนชนะลงมาต่อยหน้าสองคนนี้แล้ว
ตัวเอง อย่าถือสาคำพูดสองคนนี้เลยนะ สองคนนี้ก็ชอบหัวร้อนแบบนี้นี่แหละ แต่ว่าสองคนนี้เนี่ยก็โตมากับเขาตั้งแต่เด็กๆแล้วอ่ะอย่าถือสาเลยนะ
ไม่เป็นไรตัว
นี่พวกคุณจ่ายค่าเสียหายกันมาเลยนะครับ
แล้วแกเป็นใครมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้พวกฉันจ่ายค่าเสียหายให้
นั่นน่ะสิ ที่พวกฉันไม่เอาเรื่องพวกแกเนี่ยมันก็บุญแค่ไหนแล้วฮะ
จะทำอะไร
นี่พวกคุณจ่ายค่าเสียหายกันมาเถอะครับมาเลยครับ
พี่พี่พี่เดี๋ยวผมจ่ายค่าเสียหายให้ครับ นี่ครับพี่
นี่จะจ่ายให้มันทำไมอะ มุกแฟนแกจ่ายค่าเสียหายให้พวกมันเองนะไม่เกี่ยวกับพวกฉันนะ
ฉันก็ไม่เกี่ยวนะ
ฉันก็ไม่ได้จะให้พวกแกสองคนช่วยจ่ายซะหน่อย
เป็นเพราะว่าแกคนเดียวเลยที่บอกให้ฉันเลิกกับแฟนอะไม่งั้นแล้วก็ฉันจะบอกให้แฟนฉันนะมาสั่งสอนพวกมันเลย
พี่ครับขอโทษด้วยนะครับขอโทษครับ
ขอโทษด้วยนะคะ
ตัว นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ตัวเขาว่านะตัวต้องถามเพื่อนของตัวแล้วล่ะ
มุก พอดีฉันบอกกับแฟนฉันว่าแกไม่อยากให้ฉันคบกับแฟนคนนี้อ่ะฉันเลยต้องเลิกอ่ะ
ก็แกเป็นคนบอกเองนี่ว่าแฟนคนนี้นิสัยไม่ดีแถมยังทำร้ายร่างกายแกอีกอ่ะแกอยากเลิกเองไม่ใช่หรอ
ก็ฉันไม่อยากให้ฉันดูไม่ดีนะ ตอนนี้ฉันไม่มีที่อยู่แล้วอ่ะฉันขอมาอยู่กับแกก่อนได้ไหม แกเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลยนะแกคงไม่อยากให้ฉันต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหม
มุกฉันก็มีเรื่องจะบอกเหมือนกันอะ คือฉันทะเลาะกับแฟนน่ะช่วงนี้ฉันก็ขอมาอยู่ห้องเดียวกับแกด้วยได้ไหมอะ
ตัวแป๊บนึงนะ ตัว เปิดไม่ออกเลยอ่ะ มันใส่กาวตรงที่ล็อกประตู ทำไงดีล่ะตัว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันโทรหาช่างกุญแจเอง ฮัลโหลค่ะ พอดีห้องเปิดไม่ได้อะค่ะ อะไรนะคะ สามร้อยบาท ก็ได้ค่ะ รีบๆมาเลยนะคะ
เรียบร้อยแล้วครับ นี่กุญแจนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ทั้งหมดหกร้อยบาทครับ
อะไรนะหกร้อยบาท เมื่อกี้คุยในโทรศัพท์แกบอกว่าสามร้อยบาทไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นน่ะสิ แค่ปลดล็อกประตูง่ายๆเอง คิดหกร้อยนี่แพงไปหรือเปล่าฮะ
เอ่อคือการปลดล็อกประตูกับการเปลี่ยนลูกบิดประตูเนี่ยราคามันต่างกันนะครับ ซึ่งราคานี้เนี่ยบริษัทเป็นคนกำหนดครับ ผมเป็นแค่พนักงานคนหนึ่งไม่สามารถกำหนดได้จริงๆครับ
ฉันไม่สนใจหรอก แกใช้เวลาไม่ถึงยี่สิบนาทีเนี่ย ก็เปิดประตูได้แล้ว นี่ ไม่รู้แหละ ฉันให้แกสองร้อยบาทแค่นี้แหละ แกจะเอาไม่เอา ไม่เอาก็แล้วแต่
นี่คุณ
โอ้ยพี่ครับพี่ครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจ่ายเองครับหกร้อยบาทใช่ไหมพี่ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ คนบ้าแล้วเนี่ย
นี่แก แกทำแบบนี้หมายความว่าอะไรเนี่ย คือฉันก็แค่จ่ายตามค่าแรงปกติไม่ได้หรือไง ช่วงนี้เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ ไอ้คนยกของนั้นก็คนหนึ่ง คอยดูเหอะจะจะแก้แค้นให้ได้เลย นี่มุก คือว่าแฟนฉันเนี่ยไปหาเรื่องไอ้คนยกของคนนั้น แล้วแฟนฉันก็อยู่ที่โรงพยาบาล แกต้องช่วยฉันจ่ายค่ารักษาพยาบาลนะ
เดี๋ยวก่อนนะ แกบอกว่าแฟนแกงั้นเหรอ ไหนบอกว่าเลิกกันไปแล้วไง
ก็เรื่องมันยาวอ่ะ ไม่รู้แหละ เรื่องนี้แกก็มีส่วนผิด แกต้องช่วยฉันจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แฟนฉันเลยไป
แบม เรื่องนี้แฟนแกผิดนะ จะให้มุกรับผิดชอบได้ยังไง
เนี่ยติ แกยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่า นี่มุก ถ้าแกยังเห็นว่าฉันเป็นเพื่อนนะ แกเลิกกับมันเลย เลิกตอนนี้เลย
มุก ไม่ต้องไปนะ
เป็นเพราะพวกแกเลยฉันเป็นช่างที่สู้ชีวิตคนหนึ่ง พวกแกเอาฉันไปโพสต์ลงโซเชียลไม่ดีอ่ะทำให้ฉันตกงานเลย
ใจเย็นก่อนนะพวกเราไม่ได้ทำนะคะ
แกใช่ไหมที่เป็นคนทำ
ก็ตอนนั้นฉันโกรธนี่นะฉันไม่รู้หรอกว่าเรื่องมันจะเป็นแบบนี้อ่ะ
ทำให้ฉันตกงานเจอดีแน่
ไม่ ไม่รู้แหละห้องเนี่ยเป็นห้องของคนนี้ยังไงก็ไปเคลียร์กันเอาเองล่ะ
ใจเย็นๆก่อนนะพี่
ที่รักที่รักใจเย็นๆก่อนนะเดี๋ยวเขารีบเอาเงินไปให้นะ ทำยังไงดีวะเนี่ย มุก มุกใช่แกหรือเปล่า มุกแกไม่เป็นไรแล้วใช่ไหมงั้นเราไปโรงพยาบาลกันเถอะไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แฟนฉัน เออ เฮ้ย เออ เออเฮ้ยเฮ้ยคือคือคือฉันกลัวแล้วอะอย่าทำอะไรฉันเลยนะคือแกจัดการเพื่อนฉันไปแล้วอะหรือหรือหรือว่าแกอยากได้อะไรในห้องเนี่ยแกเอาไปได้หมดทุกอย่างเลยนะ
แกนี่มันเลวจริงๆเลยอะ ทั้งทิ้งเพื่อน โยนความผิดให้เพื่อน แถมยังจะให้คนอื่นเนี่ยเอาของออกไปจากห้องฉันอีกอะ เราสองคนเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะ และต่อจากนี้ไปเนี่ย ฉันจะไม่ช่วยเหลือแกอีก
พี่ครับ เรื่องที่เกิดขึ้นน่ะ เคลียร์กับเธอเองแล้วกันนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยมุกมุกมุกแกช่วยฉันด้วยสิ
ปล่อย
เฮ้ยมุกฉันขอโทษ